เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับคุณอรพรรณ ขันทองคำและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณณัฐเดชด้วยนะคะ แน่นอนว่าเรื่องร้อนเริ่มต้นสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยคุณณัฐเดชคุณผู้ฟัง
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องการปรับครม.ต้องเรียกว่าเป็นครม.เศรษฐา 1/1 นะคะ ก็การปรับครม.ในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็เรียกได้ว่าเห็นหน้าเห็นตาของรัฐมนตรีหน้าใหม่เข้ามาหลายคน
ครับ
โดยเฉพาะตำแหน่งที่มีการจับตานะคะ นั่นก็คือการแต่งตั้งนายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ส่วนที่ก่อนหน้านี้มีโผครม.ออกมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ
นะคะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็เป็นไปตามโผก็คือหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในขณะที่นายสุทินคลังแสงยังอยู่นะคะยังรักษาเก้าอี้ไว้ได้
ครับ ก็มาอัปเดตนะครับเรื่องของการปรับครม.เรียกได้ว่าเป็นที่น่า จับจ้องกันนะครับสำหรับครม.ท่านใดนะครับที่หลุดรัฐมนตรีที่หลุดไปแล้วก็รัฐมนตรีที่เข้ามาใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันรวมไปถึง
ค่ะ
ทางฝ่ายนิติบัญญัติเองก็มีความเห็นต่อเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางพรรคการเมืองหรือว่ากรรมาธิการการต่างประเทศด้วยนะครับ สิ่งที่หลายฝ่ายจับจ้องกันตอนนี้ก็คือหลังจากที่มีการ เผยชื่อครม. 1/1 มาแล้วเนี่ยคุณอรพันธ์ครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของ นายปราณปรี ก็ได้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ครับก็มีความเคลื่อนไหว
ก็ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศอยู่ในช่วงสุญญากาศนะคะ เพราะว่าไม่มีรัฐมนตรีเข้ามาก็เป็นเรื่องที่ทาง
ครับ
กรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ก็ได้มีการเรียกร้องเรื่องนี้ว่าให้รีบแต่งตั้งคนที่จะเข้ามาแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายปราณปรีที่ลาออกไปให้โดยเร็วนะคะ เพื่อเป็นการที่จะให้งานเนี่ยมันประสานเดินหน้าต่อไปได้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะ โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐา 1/1 โดยนายเศรษฐาทวีสินค่ะ เหลือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียว ยกเลิกการควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และไม่ได้ไปควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันมี 4 รัฐมนตรีนะคะ ที่เป็นรัฐมนตรีหน้าเก่าที่ถูกปรับออกจากตำแหน่ง แล้วก็มีอีก 6 คนใหม่เข้ามาร่วมโต๊ะครม.แทน โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ 22 สิงหาคม 2566 แล้วและแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่ 1 กันยายน 2566 นั้นบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรปรับปรุงรัฐมนตรีบางตำแหน่งเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรี
โดยให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีประกอบด้วยดังนี้นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายปราณปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายอนุชานาคาสาย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและนายชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีครับ
ส่วนการแต่งตั้งรัฐมนตรีค่ะโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งนายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายจักรพงษ์แสงมณีค่ะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายพิชิตชื่นบานนะคะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรค่ะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายปานปรีพหิทธานุกรนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแต่ว่าล่าสุดก็ได้ยื่นหนังสือลาออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับนายปานปรีด้านนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
นายอรรถกรศิริลัทธยากรค่ะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและนายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแทนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะ
ซึ่งหลังจากการปรับครม.แล้วนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามนายกรัฐมนตรีนะครับทางนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่ามั่นใจว่าการปรับครม.ในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ผิดฝาผิดตัวอย่างแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ได้ขอโทษทางด้านของนายปราณปรีด้วยหากทำให้ไม่สบายใจแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยงานกันมาตลอด7เดือนนะครับ
ค่ะ
โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ถึงการปรับคณะรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นไปอย่างที่เคยพูดเมื่อพร้อมจะมาบอกกล่าวเพราะว่าหากพูดไปก่อนก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ส่วนกรณีที่นายปราณปรีพหิทธานุกรขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศส่วนตัวบอกว่ารู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วก็มีความรักความชอบกันเป็นอย่างดีแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นก็นายกบอกว่าเคารพในการตัดสินใจนะครับยอมรับว่าเมื่อมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือว่าเปลี่ยนเก้าอี้ครม.ก็ต้องมีคนที่ทั้งพอใจแล้วก็ไม่พอใจมีคนที่สมหวังแล้วก็ไม่สมหวังอยากให้สนใจกับความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานร่วมกันมาตลอด 7-8 เดือนเพราะว่างานที่ทำมาก็ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับประเทศก็เชื่อนะครับว่ารายชื่อรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยเข้ามาก็จะสานต่อการทำงานต่างๆได้นายกรัฐมนตรียังยอมรับนะครับว่าได้ส่งข้อความถึงนายปราณปรีในกลุ่มงานต่างประเทศได้ขอโทษหากทำให้ไม่สบายใจและได้ขอบคุณที่ช่วยงานกันมาซึ่งการปรับครม.ได้มีการแจ้งและเชิญรัฐมนตรีมาพูดคุยกันแล้วหลังจากนี้ทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะทำหน้าที่ดูแลกระทรวงการต่างประเทศไปก่อน ตามการมอบหมายของคณะรัฐมนตรี ยอมรับนะครับว่ามีผู้ที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่แล้ว แต่ยังไม่ได้ทาบทามซึ่งบุคคลนี้เนี่ยอยู่ในแวดวงการทูตแล้วก็การเมืองมาก่อน โดยอยู่เบื้องหลังการทำงานของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดด้วยก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่เอ่ยชื่อนะครับคุณอรพันธ์เพราะว่าต้องรอผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่นายปราณปรีระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจำเป็นจะต้องควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วยนั้นก็มีเหตุผลแต่ว่าหลายหน่วยงานเนี่ยต้องประสานการทำงานร่วมกันแล้วก็บางรัฐบาลก็ไม่มีรองนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ดังนั้นการควบรองนายกรัฐมนตรีจึงอาจไม่จำเป็นอันนี้เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลซึ่งรัฐบาลนี้มีการทำงานที่แตกต่างกันไปย้ำด้วยว่าหากทำผิดหรือทำสิ่งใดไม่พอใจ ก็ได้ขอโทษไปแล้วทั้งหมดนี้ตนเองก็รับผิดชอบและจะดำเนินงานต่อด้วยจุดมุ่งหมายก็คือเอาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง มั่นใจว่าการปรับครม.ในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ผิดฝาผิดตัวอย่างแน่นอนครับคุณวรพันธ์คุณผู้ฟังแล้วก็บุคคลที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสามารถ
ค่ะ
มีความรู้ความเชี่ยวชาญครับ
ค่ะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อนะคะว่าใครที่จะมาทำตำแหน่งทำหน้าที่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขณะที่เลขาธิการพรรคเพื่อไทยอย่างนายสรวงศ์เทียนทองนะคะก็มองเรื่องของกรณีนายปานปรีลาออกเนี่ยบอกว่าจะไม่เกิดแรงกระเพื่อมในพรรคเพื่อไทยนะคะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยนายปานปรีไม่ได้พูดคุยกับพรรคแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของพรรคเช่นกันที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีได้เชิญรัฐมนตรีที่มีชื่อถูกปรับเข้าและปรับออกมาพูดคุยกันแล้วหลังจากนี้ก็จะต้องพูดคุยกันกับนายปานปรีค่ะที่อาจจะเชิญมาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามาช่วยงานพรรคแต่ก็ต้องแล้วแต่นายปานปรีด้วยนะคะว่าจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งนายปานปรีก็ทำงานให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมามากอยู่เบื้องหลังพรรคมาโดยตลอดก็บอกว่าเคารพนะกับการตัดสินใจของนายปานปรีส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีนะคะระบุว่ามีคนที่จะมาทำตำแหน่งหน้าที่นี้แล้วเป็นคนทำงานเบื้องหลังอย่างที่คุณณัฐเดชบอกไปเมื่อสักครู่ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีพรรคเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นก็ขอให้เป็นดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีและตนเองก็ไม่ทราบด้วยนะคะว่าจะเป็นนายนพดลปัทมะหรือไม่หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีชื่อของนายนพดลว่าจะเข้ามานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ นอกจากนี้เลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะคะนายสรวงศ์ยังระบุด้วยว่าเป็นเรื่องปกติของการเมืองมีเข้าก็ต้องมีออกแต่ไม่ใช่ที่สิ้นสุดนะคะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยยังอยู่อีก3ปีก็มีโอกาสที่จะปรับเข้าปรับออกเสมอ ก็เรียกได้ว่านิ่งแล้วนะคะแล้วก็ปรับกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับครม.เศรษฐา
ครับ
1/1 ค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นโผหลุดออกมาโอ้หลายโผแล้วนะคุณณัฐเดช
ครับ
หลายๆคนก็เป็นไปตามโผแล้วก็ในขณะที่หลายๆคนก็ไม่ได้เป็นไปตามโผนะคะ
ซึ่งในจับกระแสนิติบัญญัตินะครับช่วงหน้าเนี่ยก็จะมีความเห็นจากทางพรรคการเมืองแล้วก็กรรมาธิการการต่างประเทศรวมไปถึงความเห็นจากทางด้านของสววันชัยด้วยที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับว่าการปรับครม.ในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะปรับคนให้สอดคล้องกับงานแล้วก็ยังมีความเห็นติ่งท้ายมาในเรื่องของการเลือกสวชุดใหม่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามรับฟังได้นะครับในช่วงจับกระแสนิติบัญญัติครับ ตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับ อย่างที่บอกไว้ครับว่ามีความเห็นจากทางพรรคการเมืองนะครับต่อเรื่องของการปรับครม.รวมไปถึงการลาออกของนายปราณปรีนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านของโฆษกพรรคไทยสร้างไทยที่
ค่ะ
ออกมาเปิดเผยนะครับ บอกว่าเชื่อว่าการลาออกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรือว่านายปราณปรีในครั้งนี้จะกระทบศักยภาพด้านการต่างประเทศของไทยอย่างแน่นอนครับ
ค่ะก็เป็นมุมมองนะคะของนายปริเยศ อังกูลกฤติโฆษกพรรคไทยสร้างไทยที่ได้ตั้งข้อสังเกตถึงการปรับครม.เศรษฐา 1/1 บอกนะคะว่าครม.ชุดนี้คงเข้ามาทำงานโดยมุ่งเน้นไปที่งบประมาณเป็นหลักทั้งการโยกย้ายบุคคลที่พอทำผลงานได้ก็เอาไปไว้ที่อื่นรวมถึงการถอดบางบุคคลออกจากตำแหน่งอย่างง่ายดายกว่าที่คาดไว้นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อการดูแลแบบเบ็ดเสร็จในบางกระทรวงสำคัญสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าครม.ชุดนี้มุ่งเน้นไปที่การบริหารงบประมาณในช่วงระยะเวลาสั้นๆและตอบโจทย์การเมืองโดยเฉพาะการจัดสรรตำแหน่งตามกลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลมากกว่าเป้าหมายการพัฒนาประเทศและปัญหาของประชาชน
โดยนายปริเยศให้ความเห็นนะครับว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลรวมทั้งการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก่อนหน้านี้ยังมีคลิปคำพูดตัดพ้อของผู้ที่กำลังจะหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีออกมาให้ประชาชนได้เห็นซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับการทำงานเลยแต่เป็นเรื่องทางการเมืองล้วนๆสิ่งเหล่านี้จะทำให้การดำเนินงานของรัฐบาลที่แทบจะไม่มีผลงานอยู่แล้วเนี่ยยิ่งถดถอยลงโดยเฉพาะ เนื้องานด้านต่างประเทศ มองว่าจะกระทบอย่างแน่นอนทั้งที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเดินทางไปทั่วโลกแต่กลับมีการลาออกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหลังแต่งตั้งใหม่เพียงไม่กี่ชั่วโมง หากบอกว่าจะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นคงไม่น่าเชื่อและหากบอกว่าไม่มีปัญหากันภายในพรรคก็คงเรียกว่า ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงซึ่งตนเนี่ยรู้สึกเสียดายที่รัฐบาลเสียบุคลากรที่มีศักยภาพด้วยเหตุผลที่เรียบง่ายขณะนี้นะครับอันนี้เป็นความเห็น
ค่ะ
จากทางด้านของโฆษกพรรคไทยสร้างไทยครับ
ด้านนายจุลพงษ์อยู่เกตนะคะในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีการแถลงข่าวที่สภานะคะ
ครับ
ก็เรียกร้องนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้เร่งแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่หลังจากที่นายปานปรีน่ะยื่นลาออกนะคะซึ่งนายจุลพงษ์อยู่เกตบอกว่าตนขอแสดงความเสียดายที่นายปานปรีเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเพราะนายปานปรีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการต่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศเนื่องจากว่านายปานปรีเคยดำรงตำแหน่งผู้แทนทางการค้า ส่วนผลงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในระยะเวลา 7 เดือนที่ผ่านมานะคะก็มองว่ามีเป็นจำนวนมากตามที่ได้ระบุไว้ในหนังสือลาออกโดยส่วนตัวเนี่ยนายจุลพงศ์ถือว่านายปานปรีเป็นรัฐมนตรีน้ำดีคนหนึ่งซึ่งการลาออกจากตำแหน่งนี้ก็ได้สร้างความตกใจแก่ต่างประเทศหลายประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสถียรภาพของรัฐบาลไทยค่ะ
นายจุลพงษ์ยังกล่าวด้วยนะครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีให้นายปานปรีพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงตำแหน่งเดียวนั้น สะท้อนให้เห็นถึงการที่นายกไม่ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายต่างประเทศตามที่เคยได้แถลงต่อรัฐสภาแล้วก็ไม่เข้าใจถึงการที่ต้องได้รับความเชื่อถือจากต่างประเทศเพื่อให้การเจรจาระหว่างประเทศนั้นมีน้ำหนัก และนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้ค่ากับบุคคลที่รับผิดชอบนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลเท่าที่ควร ทั้งนี้มีหลายประเทศที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วยแต่หากดูในบริบทของประเทศไทยในการเมืองไทยระยะ 10 ปีที่ผ่านมาก็จะพบนะครับว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วยสะท้อนให้เห็นไปยังต่างประเทศว่ารัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับนโยบายต่างประเทศ อย่างไรก็ตามตนก็ขอเรียกร้องนะครับให้นายกรัฐมนตรีนั้นรีบหาแล้วก็แต่งตั้งรัฐมนตรีคนใหม่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยเร็วเพราะขณะนี้ประเทศไทยไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
นอกจากนี้นะคะยังกล่าวต่อด้วยว่าในประเด็นด้านการต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วต้องได้คนที่เข้าใจลึกซึ้งมารับผิดชอบโดยเร็วทั้งเรื่องดุลอำนาจที่เกิดจากภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือสถานการณ์การสู้รบในเมียนมาคลื่นผู้อพยพชาวเมียนมาเข้ามาในประเทศไทยการจัดตั้งระเบียงมนุษยธรรมตามแนวชายแดนไทยเมียนมาตามที่นายปานปรีได้ผลักดันให้เกิดขึ้นแล้วซึ่งเรื่องเมียนมารัฐบาลเนี่ยต้องเร่งหาความร่วมมือจากประเทศในกลุ่มอาเซียนและจากมหาอำนาจบางประเทศโดยเร่งด่วนส่วนนายกจะเลือกใครมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นตนเองไม่ขอเข้าไปก้าวล่วงนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็แสดงความไม่เห็นด้วยและก็ขอคัดค้านหากนายกจะมาควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกตำแหน่งหนึ่งหรือจะแต่งตั้งให้รองนายกรัฐมนตรีในปัจจุบันคนใดคนหนึ่งขึ้นมาควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกตำแหน่งหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าบุคคลที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นเหมือนหน้าตาของประเทศไทยในสังคมโลกค่ะจึงต้องเป็นคนที่เข้าใจในบริบทการเมืองระหว่างประเทศการค้าระหว่างประเทศภูมิรัฐศาสตร์ภูมิภาคเอเชียและก็ภูมิภาคของโลกด้วยนะคะและต้องมีวิสัยทัศน์ในการวางตำแหน่งของประเทศไทยบนเวทีโลกที่สำคัญนะบอกว่าต้องไม่พูดเยอะและต้องระวังการให้สัมภาษณ์สื่อ เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศนั้นมีทั้งประเด็นด้านความมั่นคงแล้วก็รวมไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งหลายประเด็นก็เป็นเรื่องอ่อนไหวช่วงนี้มีเสียงบางช่วงบางตอนนะคะของนายจุลพงศ์ไปรับฟังค่ะ
การที่ท่านนายกให้คุณปราณปีพ้นจากตำแหน่งรองนายกและให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเพียงตำแหน่งเดียวมันสะท้อนให้เห็นถึงการที่ท่านนายกไม่ได้ความสำคัญกับนโยบายต่างประเทศ ตามที่ท่านเคยแถลงต่อรัฐสภาท่านไม่เข้าใจถึงการที่ต้องได้รับความเชื่อถือจากต่างประเทศเพื่อให้การเจรจาระหว่างประเทศมีน้ำหนักและท่านนายกไม่ให้ค่ากับบุคคลที่รับผิดชอบนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลเท่าที่ควร มีหลายประเทศครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไม่ได้ลงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วยแต่หากมาดูบริบทการเมืองไทยในระยะ10 ปีที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วย มันสะท้อนให้เห็นไปยังต่างประเทศว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับนโยบายต่างประเทศเช่นใดนะครับอย่างไรก็ตามผมขอเรียกร้องให้ท่านนายกรีบหาและแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่โดยเร็วเพราะในขณะนี้ประเทศไทยไม่มีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศในขณะที่ประเด็นด้านการต่างประเทศที่สำคัญหลายเรื่องที่ต้องได้รับคนที่เข้าใจลึกซึ้งนะครับมารับผิดชอบโดยเร็ว
ต่อมานะครับมาปิดท้ายวันนี้ด้วยความเห็นจากทางด้านของสววันชัยที่มองการปรับครม.ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการวางคนให้เหมาะสมกับงานครับแล้วก็ยังมีความเห็นไปถึงเรื่องของรูปแบบการเลือกตั้งสวชุดใหม่ด้วยบอกว่าจะเป็นรูปแบบที่ช่วยป้องกันสวบ้านใหญ่หรือว่าระบบอุปถัมภ์ครับ
ค่ะ
โดยนายวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาก็กล่าวนะครับผ่านรายการทันข่าววุฒิสภาถึงการปรับครม.ของรัฐบาลบอกว่าเป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตนเคยได้คาดการไว้เนื่องจากมองว่าเมื่อรัฐบาลทำหน้าที่มาได้ระยะหนึ่งแล้วก็จำเป็นต้องปรับคนให้สอดคล้องกับงานบอกว่าในช่วงต้นเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมีปัจจัยการต่อรองทางการเมืองแล้วก็เป็นการจัดตั้งที่เกิดขึ้นในสภาพบังคับแต่เมื่อผ่านมา7เดือนก็มองเห็นแล้วว่าในแต่ละกระทรวงทบวงกรมนั้นเหมาะสมกับใคร ส่วนเรื่องงบประมาณที่ขณะนี้เหลือเวลาอีก5เดือนก่อนที่จะสิ้นสุดปีงบประมาณครับคุณวรพันธ์คุณผู้ฟัง
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยควรที่จะเร่งใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนสิ่งใดที่เคยสัญญาหรือว่าเคยแถลงไว้ ก็ควรทำให้เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับประชาชนสามารถค้าขายได้ ไม่ใช่ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองอันนี้เป็นสิ่งที่ทางด้านสววันชัยบอกมานะครับแล้วก็ยอมรับว่าขณะนี้เนี่ยบรรยากาศทางการเมืองเริ่มมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการเมืองแล้วก็มีส่วนร่วมกับการเมืองมากขึ้นแต่ก็มองว่าสิ่งสำคัญประชาชนต้องอิ่มท้องด้วย
ค่ะ
ส่วนเรื่องของรูปแบบการเลือกสวชุดใหม่นะครับสววันชัยบอกอย่างนี้ครับบอกว่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยจะหมดวาระลงในวันที่10พฤษภาคมนี้ซึ่งก็ต้องมีการเลือกตั้งสวชุดใหม่เข้ามานะครับซึ่งรูปแบบในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างจากครั้งที่ผ่านๆมาโดยที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะมีการ เลือกสวนะครับอาจจะมีการแต่งตั้งมาจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็มาจากการสรรหาแล้วก็รูปแบบผสมแต่ในครั้งนี้เนี่ยมาจาก20กลุ่มอาชีพซึ่งก็มองว่าเป็นแนวทางที่ดี อย่างแรกเลยคือป้องกันระบบอุปถัมภ์หรือว่าสวบ้านใหญ่นะครับรวมไปถึงการมาจาก20กลุ่มอาชีพนั้นเนี่ยก็จะทำให้
ค่ะ
คนในแต่ละสาขาอาชีพเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นสวแล้วก็มาทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติได้มากขึ้นด้วยนะครับก็ทำให้การขับเคลื่อนงานนั้นเข้าถึงตรงจุดแล้วก็ถึงประชาชนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการสถานีนิติบัญญัติที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะก็มีทั้งในเรื่องของการปรับครม.แล้วก็มีในส่วนของการเตรียมเลือกสวชุดใหม่ด้วยช่วงนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะแต่ว่าเรากลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้คุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันอรพรรณ ขันทองคำลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ